หาทางลัดดิหาทางลัดเข้าซอยเนี่ยซอกแซกสิไม่ทันแล้วมั้งบอลคู่นี้สำคัญด้วย
โธ่ เดี๋ยวนี้เขาดูบอลผ่านมือถือกันแล้ว
ดูไง
นี่อะไร
มือถือ
แล้วนี่
บอล
นี่ไงดูบอลผ่านมือถือ
คิดว่าฮาปะเนี่ย
ใช้ True Move ดูพรีเมียร์ลีกสดๆ ผ่าน Wi-Fi Edge GPRS ที่ไหนก็ได้
นี่ใช่ไหม
พี่ก็รู้นี่
ลืม
True Move แจ๋วจริง
ลองดิวิ่งมารับลูกดิรับลูกเลย
พี่ไม่ให้รถโรงเรียนไปรับล่ะ
มุกนี้ดีกว่า
มีไหม
ไม่เคยคิด ไม่เคยทำเงินก็ไม่เคยมุบมิบกิ๊กก็ไม่มี
พี่ทำแบบนี้ทำไม พี่รู้ไหม บิลทรูอินเทอร์เน็ตมีค่า 590 บาท บิลทรูวิชั่น UVC มีค่า 700 บิลค่าเทอมลูกพี่มีค่า 200 เอาไปแลกค่าโทรทรูมูฟได้นะพี่
อย่าหายนะเก็บ
พี่บ้าป่ะ
แค่สมัคร All Together Bonus ก็แลกค่าโทรได้ True Move แจ๋วจริง
ลองดิ
ดูกี่ครั้งก็ชอบหนังเรื่องนี้
พี่ไม่เบื่อมั้งเหรอ
เบื่อไหมหนังดีๆ
พี่ใช้ True Move ใช่ไหม
ใช่
งั้นพี่ก็ต้องมี True Vision UVC เลย เขามีสาระดีๆความบันเทิงความรู้เยอะ พี่จะได้ฉลาดขึ้น จะได้ไม่
แย้ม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 
พี่นี่หลงตัวเองเนาะ
เออยอมรับ
ได้ดู 35 ช่องฟรี ทีวีก็ชัด True Move แจ๋วจริง
ลองดิ ลิศ ลิศ
อะไร
แต่ค่าไฟดิใช้มือถือจ่าย เอามาพอดีเลยอ่ะ
ใช้มือถือจ่ายไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
เขาไม่รับ
ไหนดูดิ อะโธ่มันไม่มีเงินเลยอ่ะจะจ่ายได้ไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ต้องให้บอกให้สอนตลอดแล้วก็ไม่ถามทีแรก
พี่นี่ฉลาด
มัวทั้งคู่เลยเขาจ่ายกันแบบนี้แค่สมัครโทร 1331 กด 6 แค่เนี้ยอยู่ไหนก็จ่ายได้ จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ด้วย True Move แจ๋วจริง
ลองดิ